สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ขออนุญาตเป็นช่างปูกระเบื้อง1วันนะครับ ก็มาปูกระเบื้องต่อเติมบ้านกันนะครับ เพื่อนๆนี่ปูเสร็จเรียบร้อยจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการปูกันนะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับผมครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่3นะครับของการปูกระเบื้องของผมนะครับขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะทำการเคลียร์พื้นที่นะครับทำความสะอาดพวกฝุ่นพวกเศษขี้ปูนต่างๆนะครับ ออกไปนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะมาถ่ายระดับนะครับ วัดระดับก่อนนะครับ โดยผมจะขีดไว้ที่1 เมตรนะครับ ตรงนี้ขีด1 เมตร เพื่อจะทำการถ่ายระดับนะครับ ผมวัดจากพื้นมาแล้วนะครับจากนั้นผมก็จะใช้สายยางถ่ายระดับนะครับ ช่วยกันถ่ายระดับไปเลยนะครับ ทุกมุมของห้องนะครับ เพื่อนๆ เมื่อถ่ายครบทุกมุมแล้วนะครับ ผมก็จะทำการวัดลงนะครับ ลงมา เพราะว่าพื้นไม่เสมอนะครับ ไม่เท่ากันนะครับ ผมเมื่อวัดได้แล้วนะครับ ประมาณ4 เซนนะครับ ก็ทำการดีดเต้านะครับ ทั่วเลยทั้ง4มุมนะครับ จากนั้นผมจะมาวัดเพื่อ หารนะครับ แผ่นกระเบื้องว่าจะปูกี่แผ่นนะครับ ก็หารเศษนะครับ ก็ได้แล้วก็มาทำการตอกแนว N นะครับ เพื่อจะปูแถวแรกแผ่นแรกนะครับ เพื่อนๆ โดยการขึง N ของผมนะครับ ผมก็จะ ขึง3เส้นนะครับ นี่1เส้นนะครับ เป็นแนวตรงนะครับ แล้วด้านหัวนะครับ ก็1เส้นไปตรงนี้นะครับ ผมแถวแรกก็ปูไปก่อนนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ปูไล่ออกมาจากข้างในนะครับ เพื่อนๆออกมาด้านนอกนะครับ ผมแล้วก็ค่อยเก็บเศษทีหลังนะครับ ในส่วนของการผสมปูนนะครับ ผมก็จะใช้ปูนอินทรีแดงนะครับ ผม อัตราส่วนก็1 ต่อ 1นะครับ ปูน1ทราย1นะครับ ส่วนน้ำก็ค่อยๆเติมแล้วก็ผสมไปเรื่อยๆนะครับ มาปูกันนะครับ โดยผมจะ พรมน้ำหรือว่าราดน้ำไปตรงแนว ที่จะปูกระเบื้องก่อนนะครับ แล้วก็เทปูนลงไปนะครับ จากนั้นก็จะเกลี่ยปูนนะครับ ให้ได้ใกล้เคียงกับระดับ N นะครับ เหลือไว้นิดหน่อยนะครับ เพื่อวางกระเบื้องแผ่นแรกแล้วก็ตอกหาระดับนะครับ ให้ได้กับแนว N นะครับ เพื่อนๆจากนั้นก็ปาดปูนด้านข้างออกเอามาใส่ไว้ ตรงที่เราจะปูแผ่นต่อไปนะครับ แบบนี้ นี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูนะครับ นี่ระดับก็ทั้งสี่มุมก็ได้แล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะไล่ปูแผ่นต่อไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับทำเหมือนกันนะครับ ขึ้นแถว2นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องขึง N ด้านข้างแล้วนะครับ ก็เอาแค่ด้านหัวนะครับ ผม ส่วนระดับก็ไล่ไปจนเสร็จนะครับ จนครบนะครับ ส่วน พรุ่งนี้ค่อยมาเก็บ แผ่นเศษกันนะครับ ปล่อยไว้ค้างคืน1คืนนะครับ เพื่อให้มันแห้งนะครับ จากนั้นก็วันรุ่งขึ้นนะครับ ผมก็จะมาเก็บเศษแล้วนะครับ เพื่อนๆ โดยการวัดเศษก่อนนะครับ วัดวัดวัดไปนะครับ แล้วก็ค่อยนำไปตัดนะครับ ผม ก็จะใช้เป็น ลูกหมูนะครับ ในการตัดนะครับ ผมลูกหมูไร้สายของดีวอลนะครับ ตัด ด้วยใบตัดหินแกรนิตนะครับ หรือว่าใบตัดปูนนั่นแหละครับ เพื่อนๆตัดได้นะครับ จากนั้นก็มาไล่เก็บเศษ ขั้นตอนก็เหมือนกันกับปูกระเบื้อง แผ่นเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ เก็บเศษเรียบร้อยนะครับ ผมตอนนี้ก็พร้อมยาแนวแล้วนะครับ เพราะว่าทำความสะอาดเรียบร้อย ผมจะใช้ปูนยาแนวนะครับ ก็ในการผสมก็ใช้ไปก่อน1ถุงนะครับ ส่วนน้ำก็เทไปเรื่อยๆนะครับ คนไปเรื่อยๆ ให้มันพอเหนียวๆนะครับเหลวๆหน่อยนะครับผมนี่คนไปนะครับยังไม่ได้ที่ก็เติมน้ำแล้วก็คนๆเนี่ยครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับผมจะใช้เป็นรองเท้าฟองน้ำเก่าๆนะครับมาตัดเพื่อจะทำการยาแนวนะครับก่อนจะยาก็เช็ดทำความสะอาดด้วยฟองน้ำชุบน้ำบิดมันหมาดอีกหนึ่งรอบก่อนนะครับจากนั้นก็ป้ายไปแบบนี้เลย ป้ายป้ายป้ายไปนะครับป้ายลงไปตามร่องกระเบื้องนะครับผมป้ายป้ายป้ายเสร็จแล้วก็ จะทำการปาดนะครับ ปาดแบบนี้นะครับผมแบบนี้นะครับเพื่อนๆขั้นตอนการยาก็ไม่ยากนะครับป้ายไปเรื่อยๆนะครับทุกซอกทุกมุมนะครับป้ายป้ายป้ายไป จนเต็มนะครับในขณะที่ยาไปเรื่อยๆนะครับป้ายไปเรื่อยเสร็จแล้วก็จะใช้ฟองน้ำชุบน้ำบิดมันหมาดนะครับเช็ดคราบ เศษปูนเศษคราบปูนออกไปด้วยนะครับปูนยาแนวนะครับเช็ดไปเรื่อย ยาไปเรื่อยนะครับผมเรียบร้อยก็จะเช็ดด้วยผ้าแห้งอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ปัดทำความสะอาดแล้วก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ตัวเล็กชอบมากๆนะครับปูกระเบื้อง พื้นก็จะเย็นๆหน่อยนะครับนี่นะครับ ฝีมือการปูครั้งที่3ของผมนะครับกับการปูกระเบื้องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ